กระตรึมครับผมนี่กระตรึมกาลังติดตั้งอยู่ครับจับตะูพองในบ่อสรอยแม่สมัยยอดตังปีพี่หเมตรสบาทอ๋อยิงตกก็ได้เลยใช่ไหมโอ้นะทุ่งนาบ้านเราอีสานใต้บ้านเรานะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมสรสเสกเมยึงบรรยากาศเจียร์เจนับเลยที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับทักทายสวัสดีพี่น้องทางช่องลีทองจีชาแนลที่รักและครบรทุกท่านจุงกะสวัสดีพองเนื้อบัตรแมวบองโอนกรุบกรุบขณีด้วยละกันครับวันนี้พามาดูบรรยากาศนะครับผมอีสานบ้านเรานะอีสานใต้บ้านเรานะครับเวลามีงานนะหรือว่าทางท่านเจ้าภาพจ้างมโหรสพมาบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละนะครับสําหรับพี่น้องที่ยุค เกาูใช่ไหมที่ชอบเรียกกันเลยเกินนะหรือว่าจะเป็นคุณพี่คุณน้าที่อายุมากกว่า40ปี50ปีนะครับก็น่าจะคุ้นเคยบรรยากาศแบบนี้นะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านโขดนะครับผมสมุนโคกยางอำเภอประสาสจังหวัดสุรินทร์นะครับเนื้อมองปูนม,มือบรรยากาศการติดตั้งทางด้านของกินของแม่ค้านะครับผมวันนี้มีหนังกับ กันตรึมนะครับผมนะเอามาให้ฝากเอามาให้พี่น,นะครับผมอยู่มาออยคืดดอนหรอแม่นะนะครับเกิดจอสระจแสเรตัวเธอกาบัดบางท่านก็ไปทํางานอยู่แต่กรุงเทพครับปีหนึ่งได้กลับมาทีหนึ่งนะครับผมบรรยากาศแบบนี้ก็อาจจะเคยเห็นตั้งแต่สมัยเด็กๆเนาะนะครับผมไม่มีโอกาสได้มาเห็น วันนี้เป็นงานฉลองอัตถินะครับผมเอามาให้ชมามาให้ดูแล้วกันบรรยากาศบ้านเราอีสานใต้บ้านเราครับผมเวลามีงานก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมนี่นะอันนี้ก็จะเป็นพี่น้องในส่วนของมาช่วยงานนะครับรวมด้วยช่วยกันใส่เม็บดบรรยากาศจะอบอุ่นแบบนี้แหละครับพี่น้องนะฮะนี่นะครับผมเวลามาเที่ยวง,งานแถวบ้านเราเนาะ นะก็จะมีปืนยิงตุ๊กตานี่นะครับผมอันนี้นี่คิดยังไงครับเวลายิงอะครับยิงนี่คิดยังไงพี่หกเม็ดสิบบาทอ๋อยิงตกก็ได้เลยใช่ไหมโอ้นะครับครับผม วันนี้ก็พระครูก็เทศสองธรรมรนะครับผมในแบบอีสานบ้านเราเมสระเรยงนะครับผมโอ้ตรงนี้มีปลาหมึกด้วยครับผมนี่นะอันนี้ขายอะไรครับผมปลาหมึกย่างโอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับผมโอ้ฝั่งนู้นมีสไลเดอร์ด้วยครับผมนี่ฝั่งนี้มีกระตร้มครับผม សុំអរគុណអង្គចោះមជួយយោទជួយយោបនដែលមនេះបានបិញម៉ូននេះជូនចែកទៅដល់ក្នុងពញ្ញនខ័ណ្ឌគុណអរស្រយអេយ៉ាគុណនេះកិត្រឹមครับនេះកិត្រឹមកំពុងទីតាំងយូครับចាត់តពុះផងនៅបោះស្រយមេសម័យញ៉ដល់ពីបានទទួលអនុមោទនីផលបនពេញមកបោហូហីហើយអើនេះគេទៅជានៅក្នុងផ្នែករបស់ពិធីការนะครับที่ทางเจ้าภาพจัดបើបកខត់បើមុមកចាំអ ôi គួរអ ôi ជីគុំកោះគុនត្រៃគុនប្រសាមេឲ្យយាយតា ดินมงงแน่เคือคือเกิลยงอ่อยโยฟังเั็นหลายโจบประสบตอนน้องใส่กระไดอซใส่กระไดกำเริ่มก็ไม่เปมี่ยนหวกพวกเดี๋ยวพาไปดูฝั่งหนังบ้างครับผมนะบรรยากาศครับผมเจนเชบาระลกึดเบ็ดบันเงี้ยกึดเชง่อบันชาบซำดยจัดปรัชนามันเห็นหอยร้อยปิาของเลี่ยนนาคาพิบายากรอใครก็ไม่เจ็โจบเจเสือ ตอนนี้17นาฬิกา20นาทีนะครับผมนี่บรรยากาศครับผมก็จะประดับงานประมาณนี้แหละนะครับอีสานบ้านเราตอี้ปะทรูกุนนี้พระครูก็เทศกำลังที่จะจบนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของบรรยากาศหนังนะครับผมฝั่งนี้นะครับผมนี่นะแม่ค้าพ่อข้านะหรือว่าจะเป็นน้องๆ ที่อยากมาดูหนังอยากมาดูกันตรึมนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องุ่มโอ้มีกล่องุ่มด้วยนะครับในส่วนนี้50บาทอ๋อของเด็กน้อยนะครับผมเอาให้เด็กไปฉลากโรงเรียนอ๋อครับผมอันนี้ผู้ใหญ่ซื้อไม่ได้ใช่ไหมครับผมซื้อได้อ๋อนึกว่าจะให้จะซื้อแต่เด็กอันนี้ก็จะเป็นแม่ค้าในส่วนของลูกชิ้นทอดนะครับผม นี่บรรยากาศหนังครับผมในส่วนของหนังกลางแปลงบ้านเรานะครับตอนนี้ก็ติดตั้งโจอใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเริ่มบรรเลงก็น่าจะประมาณเกือบหกโมงเย็นหรือว่าให้ทางด้านพิธีเสร็จ,จนะครับผม,ม<ง>บรรยากาศ<ง>ดีครับผมนี่<ง>นะท้องทุ่งนาบ้านเราอีสาน<ง>ใต้ตบ้านเรานะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมโสเสกเมยึงบรรยากาศเจียจจนับเลย อันนี้ในส่วนของตุ๊กตาที่จะไว้ให้น้องๆนะครับผมมายิงโอ้นะเอามาฝากบรรยากาศแล้วกันครับช่วงนี้นี่นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลูกชิ้นปิ้งนะครับค่ำคืนนี้มาดูหนังด้วยซื้อของกินด้วยนะครับผมผ้าับถือเลยครับผ้าปายกับถือเลยนี่นะในส่วนของหนังกลางเปงใกล้จะเสร็จแล้วครับผม กายเที่จะได้ไปดูแล้วครับผมอยู่มอ้ยมือบ,บดบรรยากาศรรสะเรคเมยย,ยงึงมีห้ยบัดสรรนตระเยงวันนี้เป็นหน่วยหนังของทีอีภาพยนตร์นะครับผมของจงังหวัดสุรินยามเย็นของบ้านเราครับผมเอามาให้คิดถึง สวยงามครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของจอหนังนะเท่าเกลยไต่อสายพลึงเนวหำรุ่ยเฮ้ยนี่ เอามาให้คิดถึงนะครับบรรยากาศที่เคยคุ้นเคยตั้งแต่สมัยเด็กๆนะฮะทุกวันนี้พี่น้องบางท่านก็อาจจะไปทํางานอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมบรรยากาศแบบนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีเนาะสมัย30ปีที่แล้วนี่ถ้ามีหนังนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผมสมัยก่อนมันไม่มีโทรศ่์โทรศัพท์นะครับผมรีบอาบน้ํามาดูหน่วยหนังตั้งโจอนะครับผมบรรยากาศดีครับวันนี้ก็เลยถือโอกาส ถ่ายมาฝากพี่น้องแล้วกันให้คิดถึงนะสำหรับพี่น้องที่อาจจะต้องไปทํางานอยู่ต่างจังหวัดนะครับยังไม่มีเวลาได้กลับบ้านกันเลยบางทีก็ปี2ปีนะครับเอามาให้คิดถึงบรรยากาศแบบนี้แหละนะครับผมบ้านเราจัดงานก็จะประมาณนี้แหละครับผมวันนี้ก็เจ้าภาพนะครับผมจัดงานกันเนี่ยครับผมทางด้านทงบัตรทักเมงยี่ห้าตวงเนาะมานาะโอ้หนังจะได้บัรเลงแล้วเนีนี่ ตเสร็จแล้วนะครับทางด้านหนังหนังกางเปลงวันนี้บรรยากาศอยู่ทุ่งนาเลยครับผมเนวหนังเวียสเเอ,อเรระวังกิเจเรียงมองเนื้อวองผมนี่กิเจเรียงจำตะปูเนะื้อรางกุยมันมือบัดโอ้บรรยากาศดีครับผมสุรินทร์บ้านเราเดอ้อพี่น้องเดอ้อนี่ครับผมบรรยากาศ คิดถึงเนาะพี่น,อน้องเนาะสามสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วครับผมมีหนังเนี่ยโอ้รีบเลิกเรียนมาเนี่ยรีบอาบน้ำเลยครับผมขี่จักรยานนี่นะครับผมสุดยอดเลยครับ ในส่วนของพระคุณเจ้าตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วรุ่ยเฮยบนะัตนาหลุกเอาเกิติกติรุย่ยเฮยบัตสมอนุมโมทนาสาธุกับทีมงานท่านเจ้าภาพนะครับผมนี่นะขอ,องเล่นเยอะเลยครับผมเอามาฝากเด้อพี่น้องเด้อนะครับบรรยากาศจัดงานบ้านเราเอามาให้พี่น้องได้รับชมแล้วกันนะครับวันนี้มีหนังมีลิเกเอ่อมีหนังกับกันตรึมนะครับบรรยากาศบ้านเรา นะครับผมอ่ะฝา,ากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันครับผม